เบื่อครับเพราะว่ามีศอกสลับด้วยนะครับอ่าเพชรชลธารครับป้าหมัดไปเสือพยัคฆ์รอบวกซ้ายหมัดไปยังไม่โดนนะครับอ่าวันนี้เสือพยัคฆ์ก็มีทุกลูกอ้าวแม่เจอเขี่ยล่างล้มลงไปครับ
อืม โอ้ อ่ะรุกไล่เดินบทขยี้เต็มกำลังแล้วครับทางด้านของเพชรชลธารครับรุ่นน้องอาศัยความสดครับดูครับซอยเข้าไปตัวแข็งหรือเปล่าช็อตหรือเปล่าเสียบเข้าไปไปชุดแล้วครับเอายังไงครับเสือพยัคฆ์โอ้ยไหวไม่ไหวครับพี่บอล
เอ้าเสือเริ่มแยกเขี้ยวเสือเริ่มแยกเขี้ยวเสือไหวไม่ไหวเสืออย่าเพิ่งตอนนี้ประคองเกมก่อนอย่าเพิ่งเสือพยัคฆ์โอ้โหกองเชียร์ใจหายใจคว่ำเลยครับฝ่ายน้ำเงินอย่าเพิ่งพักออกไปก่อน้
โอ้ เอาอัดเข้าไปแข้งซ้าย ไอ้ เสียบโอ
โอ้
โอ้ไม่ไหวครับพี่บอลไม่ไหวจริงๆครับ เสียบเข้าไปชุดใหญ่ครับตับไตไส้พุงกองรวมกันเลยครับ
โอ้โหนี่ครับมาเป็นอันว่า ไฟแดงครับ เพชรชลธารออุดรครับชนะน็อกเสือพยัคฆ์สจโอเลยโสธรไปในยกที่สามครับโอ้โหวันนี้เกมเดือดจริงๆครับ
มาดูภาพ